สวัสดีครับ ก็พบกับผมอีกครั้งนะครับ มาตูรีดีนะครับ วันนี้มารีวิวการอบรมก่อนแต่งงาน ตอนนี้อยู่ที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีครับ การอบรมจะมีอยู่ สอง วันมีเนื้อหาตั้งแต่การเตรียมตัวก่อนแต่ง หลักการต่างๆของวันแต่งต้องทำอะไรบ้าง มีใครบ้างประกอบด้วยอะไรบ้างขั้นตอนเป็นยังไง การใช้ชีวิตร่วมกัน การดูแลลูก เรื่องของการหย่ารวมถึงมีเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ตามหลักการอิสลามด้วย ฉะนั้น ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่จำเป็นสำหรับคนที่เตรียมตัวจะแต่งงานหรือมีคู่ แล้วก็การอบรมสองวันนี้มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท มีอาหารเที่ยงเลี้ยงท่านไม่ต้องเอ่อหาเองไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องกังวลว่าจะมีอาหารเที่ยงทานไหมเขาจะเตรียมอาหารเลี้ยง <laughs> อาหารเที่ยงเลี้ยงให้ท่านวันละหนึ่งมื้อนะครับ การแต่งกายสำหรับมาอบรมครับ การแต่งกายสำหรับมาอบรมก็แต่งตัวเรียบร้อยทั่วไปนะครับ ก็ ก็ดูว่าเรียบร้อยนะฮะไม่ได้จะต้องชุดมาลายูไม่จำเป็นจะต้องเป็นชุดที่ใส่ไปละหมาดนะฮะเป็นชุดอะไรก็ได้ที่ดูเรียบร้อยนะครับขายาวปกปิดเอารัดให้เรียบร้อย แล้วก็ที่นี่มีอาคารละหมาดอยู่ติดกันกับห้องอบรมซึ่งใกล้มากสะดวกมาก วิทยากรแต่ละท่านโอเคมากตามหัวข้อต่างๆดีมากๆก็เป็นประโยชน์มากๆเลย แล้วก็ไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนท่านสามารถจะอบรมที่ไหนก็ได้ตัวอย่างเช่นท่านเป็นคนจังหวัดนราธิวาสภูมิลำเนาอยู่นราธิภูมิลำเนาอยู่จังหวัดนราธิวาสสามารถมาอบรมที่ปัตตานีได้เช่นกัน อะไรอีก ผมมุมผมเลยนะฮะมุมผมเลยแล้วก็คุยกับเพื่อนบางคนเรามองว่าสองวันสองวันสำหรับบางคนที่เรียนมาหลายๆปีเรียนศาสนามาเยอะๆก็เลยก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะจะมาอบรมทำไมเรียนมาก็เยอะแล้วนะครับแต่สำหรับบางคนที่อาจจะเรียนมาไม่มากเท่าไหร่เนี่ยการอบรมสองวันช่วยได้เยอะเนื้อหาดีมากครับวิทยากรดีมากนะครับแล้วก็หลายช่วงเรารู้สึกว่าเวลาค่อนข้างน้อยนะครับอาจจะมีบางอย่างที่เราอาจจะรู้ ไม่พอเราควรจะรู้เพิ่มอันนี้น่าสนใจฉะนั้นใครที่อยากรู้เรื่องก่อนที่จะเตรียมตัวเพื่อแต่งงานการมาอบรมมีมีความจำเป็นแล้วก็สำคัญแล้วมีประโยชน์มากๆส่วนใครที่ไม่ได้จะแต่งงานก่อนยังไม่รู้แต่งงานเมื่อไหร่หรือว่าใครที่สนใจเรื่องนี้ก็ติดต่อกับสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดที่ท่านสังกัดได้โดยตรงเลยนะครับ ผมอยากจะชวนให้คนที่ยังไม่เคยอบรมลองมาเข้าอบรมดูแล้วท่านก็จะได้ประโยชน์กับการที่ท่านจะได้เอาไปใช้จริงๆมากกว่าที่ท่านคิดขอบคุณครับ